เวลาที่เราให้ชาวต่างชาติเช่าบ้านหรือว่าเช่าคอนโด จะต้องทำอะไรเป็นพิเศษที่อะไรนะ ที เอ็ม สามสิบ น่ะ มันคืออะไรคะ แล้วต้องใช้เอกสารอะไรบ้าง
โอเคค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเราสามารถปล่อยเช่านะคะคอนโดให้กับลูกค้าต่างชาติได้ สิ่งที่เจ้าบ้านหรือเจ้าของบ้านต้องทำเนี่ยก็คือต้องแจ้งอ่าตมสามสิบหรือว่า ที เอ็ม สามสิบนะคะ อันนี้คือแจ้งถิ่นพำนักของชาวต่างชาติที่เข้ามาพำนักอยู่ที่เมืองไทยค่ะ ตัวเอกสารที่ต้องกรอกคือตัวเอกสารตมสามสิบนะคะสองก็คือหนังสือเดินทางค่ะสามก็คือตัวสัญญาเช่านะคะที่จะต้องเอาไปดำเนินเรื่อง
อือหือ
วิธีการที่จะต้อง แจ้งเนี่ยก็จะมี สาม วิธีการด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือนำเอกสารเนี้ยไปแจ้งที่ตมอ่าในถิ่นในถิ่นนั้นๆค่ะสองก็คือสามารถส่งเอกสารทางไปรษณีย์ได้
คะ อ่า ค่ะ อ๋อ
ค่ะสามก็คือเป็นที่นิยมเลยก็คือลงอ่าผ่านหน้าเว็บไซต์ได้ง่ายๆเลย
อันนี้ง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
อืม
สำหรับเรื่องนี้นะคะที่จะทำอ่า ที เอ็ม สามสิบ หรือว่าตมสามสิบเนี่ยใครจะต้องเป็นคนทำ
ก็จริงๆเป็นหน้าที่ของเจ้าของบ้านนะคะหรือเจ้าบ้านนั่นเองค่ะเพราะว่าตัวเนี้ยมันก็เหมือนเป็นกฎหมายที่เพื่อความปลอดภัยของของประเทศเราด้วยนะคะว่ามีชาวต่างชาติเข้ามาพักอาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้คอนโดหลังนี้ค่ะเจ้าบ้านก็จำเป็นที่จะต้องทำตรงนี้นะคะ
อ่า ค่ะ ในบางครั้งเจ้าของบ้านอาจจะไม่รู้วิธีการในการทำเราเป็นเอเจนต์เราเป็นนายหน้านะคะ ก็สามารถที่จะแนะนำเขาได้เนาะ
ใช่ถูกค่ะถ้าเราเป็นเอเจนต์ก็สามารถที่จะแนะนำหรือบริการให้กับเจ้าของบ้านได้ด้วยเช่นกันนะคะ
บริการ อ่า ต้องขอบคุณน้องมิกิมากๆเลยนะคะ อย่าลืมไปติดตามอสังหาบอกต่อนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ